สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนกันใน Lesson 5 บทที่ 5 ในเรื่องของ Adjective หรือคำคุณศัพท์กันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือ Grammar Clever English 2 แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถใช้คำคุณศัพท์นำหน้าคำนามได้อย่างถูกต้อง อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องทำความรู้จักกับ Adjective กันก่อน Adjective นะคะ หรือคำคุณศัพท์ มีหน้าที่ขยายคำนาม ซึ่ง adjective หรือคำคุณศัพท์นี้นะคะ สามารถวางได้ 2 ที่หรือ 2 ตำแหน่งก็คือ 1. หน้าคำนาม หรือ noun นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำนามหรือ noun เนี่ยคืออะไร คำนามหรือ noun นะคะ ก็คือคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เพราะฉะนั้น adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ก็สามารถนำหน้า คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่นะคะ ในข้อที่ 2 นะคะ adjective นะคะ ก็อยู่หลัง verb to be ซึ่ง verb to be นะคะ ก็มี is am are ซึ่งสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันในข้อที่ 1 ก็คือ การนำ adjective หรือคำคุณศัพท์นำหน้าคำนามนะคะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อน ซึ่ง adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ก็เป็นคำนะคะที่ช่วยในการอธิบายว่าคำนามหรือ noun ที่เป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่มีลักษณะอย่างไร อย่างเช่นนะคะ fat cat ก็คือแมวอ้วนนะคะคำว่า fat F A T fat แปลว่าอ้วน ส่วนคำว่า cat C A T cat แปลว่าแมว คำว่า fat ที่แปลว่าอ้วน ก็เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ที่มาขยายคำนามหรือ noun คือคำว่า cat ที่แปลว่าแมว เพื่อจะบอกลักษณะของแมวตัวนี้ว่าแมวตัวนี้เป็นแมวที่อ้วนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันที่คำศัพท์นะคะ ซึ่งคำศัพท์นะคะก็จะมาเป็นคู่ ซึ่งจะมีความหมายที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง อย่างคู่แรกนะคะคำแรกก็คือคำว่า good G O O D good แปลว่าดี และคำที่อยู่ตรงข้ามก็คือคำว่า bad B A D bad ที่แปลว่าไม่ดี ต่อไปคือคำว่า big B I G big แปลว่าใหญ่ ก็จะตรงข้ามกับคำว่า small S M A L L small ที่แปลว่าเล็ก ต่อไปคือคำว่า hot H O T hot ที่แปลว่าร้อน ก็จะตรงข้ามกับคำว่า cold C O L D cold ที่แปลว่าเย็น คำต่อไปคือคำว่า new N E W new ที่แปลว่าใหม่ ก็จะตรงข้ามกับคำว่า old O L D old ที่แปลว่าเก่า ต่อไปคือคำว่า high H I G H high ที่แปลว่าสูง ก็จะตรงข้ามกับคำว่า low L O W low ที่แปลว่าต่ำ ต่อไปคือคำว่า long L O N G long ที่แปลว่ายาว ก็จะตรงข้ามกับคำว่า short C H O R T short ที่แปลว่าสั้น ต่อไปคือคำว่า fat F A T fat ที่แปลว่าอ้วน ก็จะตรงข้ามกับคำว่า thin T H I N thin ที่แปลว่าผอม ต่อไปคือคำว่า sad S A D sad ที่แปลว่าเศร้าใจ ก็จะตรงข้ามกับคำว่า happy H A P P Y happy ที่แปลว่ามีความสุข ต่อไปคือคำว่า lazy L A Z Y lazy ที่แปลว่าขี้เกียจ ก็จะตรงข้ามกับคำว่า diligent D I L I G E N T diligent ที่แปลว่าขยัน ต่อไปคือคำว่า easy E A S Y easy ที่แปลว่าง่าย ก็จะตรงข้ามกับคำว่า difficult D I F F I C U L T difficult ที่แปลว่ายาก ต่อไปคือคำว่า cheap C H E A P cheap ที่แปลว่าถูก ก็จะตรงข้ามกับคำว่า expensive E X P E N S I V E expensive ที่แปลว่าแพง และในคู่สุดท้ายก็คือ beautiful B E A U T I F U L beautiful ที่แปลว่าสวย ก็จะตรงข้ามกับคำว่า ugly U G L Y ugly ที่แปลว่าน่าเกลียด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ของเรื่อง adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ในคลิปนี้นะคะครูก็มีภาระงานนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านและเรียนรู้คำศัพท์ ในหนังสือ Grammar Clever English 2 ในหน้า 32 นะคะ ซึ่งก็เป็นคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนในคลิปหน้านะคะ เราจะมาเริ่มนำคำ adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ มาใช้ร่วมกับคำนามหรือ noun แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ